สวัสดีค่ะแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตาย
แม่ครัว
แมวจ้าแม่
จ้า เราจะมาเป็นจังหวัด
อยากได้เขาสิ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้นี่เห็นไหม อันนี้เห็นแล้วเวลา
นี่
เราก็กดอย่างนี้
เออใบตังโอเฮาน่ะ คือบ่เว้า
ไปขึ้นช่ายใช่ไหมคะ
เออ
ว่าอยู่แต่ว่าหนูว่าต้องไปขึ้นช่ายแน่เลย ไม่มีน้ำเดียว
เออ
เห็นเขาเห็นพูดกัน
เอ้ยเอาถ้วยใส่แกงทำไมนำเด้อ
ใช่
เอ้า
ต่อไหมเดี๋ยวผมจะตัดต่อนะ
ค่ะ ข้าวเฮาหุงสองหม้อเลยได้การ <laughs> กีฬาแท้ ใบต้องโออยู่เฮือนไอวิน่ะ เอามาโรยอันนี้เฮา
นี่จะเหลือเหรอ
ต้องยอ
<laughs> นี่ก็ไม่เหลือ
โอเคนะครับเนี่ย
นี่หุงข้าวนะป้าถอนดู
ครับขอบคุณครับ
สวย
เดี๋ยวเนี่ย
นี่
เดี๋ยวเนี่ยขอบคุณครับ
บอกเปิ้ลหุงข้าวเจ้าน้ำหนึ่งข้าวเหนียวน้ำ หิวข้าว
ข้าวป้าถอนเหลือไม่เป็นไรเพราะตามอกกินตลอด
เออ
ข้าวหนูเหลือ
จัดไป
แมน
<laughs> ค่ะ หัวกุ้งไม่ต้องทอดบอกมานี่
ทอด
พี่หมวยเอาเพชรแบบนั้น
ฮะไปแบบไหน
เพชรแบบไรตาย
โอ้ยดูมันพูดเด็กคนนี้
ปลาร้อนเอาถ้วยใส่แกงมาให้ดิ
เออ เอาถ้วยเดียวหรือสองถ้วยเฮ้ย
เอาสองโหลด
สองหรือป้า
เนาะเอาเสร็จแบ่งกันยื้อกันบ่ถึง เอาได้เนาะ
แบ่งอย่างละสองละสอง
จ้ะ
เอาผู้ใดสิทอดกุ้งนี่
จอยนี่ล่ะจอยถ่าน้ำมันอยู่
บ่
คุณแม่พ่อไว้คุณ
พร้อมแล้ววันนี้
แม่ตาเขาเลยเนี่ย
กับข้าวยังบ่เสร็จอยู่ปลาข้าวรอแล้วพอดีกระแดงพอดี
แม่ตาเขาตาแล้ว
มาเด้อ
แต่มันเรียกร้องนะสู
นับคน
หิวหิว
ว่ากูใส่มาอีกอันนี้
ค่ะ
เก็บเป็นเลขออกมานี่ มาทำอะไร
คลิปกินข้าวอีกแล้ว ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวกันแล้ว เออ ใบตั้งโอพายุเฮือนนะบ่ได้เอามาโรย โอ้ย โอ้ สายไฟ
ย่างดีๆนะลูก
หาหมีมันไม่เห็น
มา
1 2 3 4 5
ไม่รู้อ่ะ
ตัด6อันก่อนเนาะเผื่อคนไม่พร้อมนะ
ไอ้นี่แม่แกสั่งอะไรที่บอกว่าแกไม่กินกาแฟปะ
ไม่แต่แกเอาอะไรนะป้าพร
จะเอาอะไร
แกสั่งอันนี้ไง คอลลาเจนหนึ่งแถมกาแฟหนึ่ง
ประเดี๋ยวมันจะโนก็รอ ต้อง
แล้ว
คือเขา
ไป บ้านเราต้อง
คิดว่าคอลลาเจนหนึ่งแถมหนึ่งหมูก็เลยว่าโปรนี้เป็นโปร
โอ้แซ่บ
คอลลาเจนหนึ่งแถมกาแฟหนึ่งนะคะ
เทนสิแก
แล้วจะเอาไหม
แกก็เลยบอกว่าไม่เอากาแฟแต่คราวนี้แกก็เลยบอกว่าไม่
หิวจัดมันบอก
เออ
เป็นไรเอามาเลยสั่งแล้วก็เอามาเลยวันนี้
นี่
ก็เลยไม่เป็นไร แกบอกเอามาเลยก็ได้หมูก็เลยบอกว่าให้ลองชิมดูค่ะทางนี้
เออ เออ
ก็เลยบอกว่า
ทำชิมดูแหละดีแล้วถูกแล้ว
มีแกงหน่อไม้ มีหอยแครงแล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็ยำไข่มดแดงของ มุมน้อยนะเพิ่นอยากผักหวานเอามาแกงให้ยายค่ะ กินแล้วเมื่อวานนี่ ค่ะ
ลงกินอ่ะ
เดี๋ยวรอส้มตำเนาะ
เอานี้ออกไปก่อนห้ามลืม
<laughs>
เครื่องใครบ้างเนี่ย
ห้ามลืมของพี่จอยจง
นี่ตำส้มตำยำแรงพิษตานตาย <laughs>
โอ้ยน้ำลายไหล
ใส่เบิดเลย
นั่นแหละใส่เบิดเลย
พอดีตำนะ10 บาท เครื่องครบเรียบร้อย
จ้า
วันนี้บ่มีน้ำลำไย กินข้าว
<laughs> บริสุทธิ์ <laughs> ค่ะ
มือนี้หิวแห้งเลย
เมื่อวานนี้ไปใส่อันแผนกซื้อน้ำลำไยน้ำลำไยว่า หาลูกน้องมากก่อนมาลูกน้องมาแล้วค่ะเบิ่งมันจะไปซื้อ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเด้อ โอ้ย
อื
พี่ว่าน้ำลายแตก
ม
นี่ล่ะเหตุผลที่โอเราอย่าเฝ้ากิน
อืม
ถ้ากินพร้อมกัน
แต่มอกป้าขึ้นไปกินข้าวน้ำกัน อิ่มแล้ว
ผู้บ่าวเนาะเขาก็น้องมีโลกส่วนตัว
โลกส่วนตัวสูง
บ่าวหมอก
นึ่งข้าวเหนียวน้ำพร้อมบ่ พูดข้าวหอนเฮาผู้รู้ ผู้ข้าวหอนฮะนะส่งกระติบนะกินเลย
กินข้าวเหนียว
กินไปคนเดียวกิน
ข้าวเหนียวหอนๆ จับตำบักหุ่ง
ปลาแดกพอหรือบ่หัวหน้า
คุยกันค่ะ
ฮะ
เออหมอยาขากันหลายคนน้ำลายแตกนะ
ฮะละยวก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 
น้ำลายแตก
ไม่ปลาร้าโหพอละ
โรยกระถินบัดนี้โอ้ยสุดยอด
แม่ไม่มี
น้ำลาย
บอกกัน
ไอ้
ว่าหากินบ่ทุกอย่าง
เออมันสิอิ่มก่อน
มาละ
เอาถามว่าสิเบิร์ดทุกอย่าง
<laughs> แมงวันลงบ่
บ่ทุกอย่างกัน
แม่ว่าสิลง
โอ้ไฟอ่อนๆนะลูก
ไม่เป็นไรจะได้ถูกไว
มันทำไม
โอ้หัวหน้าข่อยอะไฟแรงขนาดเลย ดีไฟไหม
ก่อนดูนะ
โอ้ได้การหัวหน้าข่อย
อันนี้เขาแกะเรียบร้อยแล้วเขาเฮ็ดจังไดตัวมัน
อันนี้อยู่แผนกทอดหัวตลอดเลยนะ
บ่มวย เขาแกะเรียบร้อยแล้วเฮ็ดจังไดตัว
แกะแล้วก็อันรสดีสู้รสแค่นั้นแหละจ้ะ
โอ้ปรุงๆแล้วก็ทอดมันบ่
เออแซ่บ
แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะรสดี
เมื่อนั่นน่ะนกเปิ้ลทอดว่าเอากาบหัวมันออกไหม
มันมีกุ้งอยู่ในตู้เย็น1 กิโลแต่มันเอาออกมากินไม่ได้มันแข็ง
อ่าฮะ
ละลายตอง
ไปฟางล้าง
ไป
เซ็ตฉันละ
เอาไปล้างด้วยลูก
เดี๋ยวเราเอาไปพร้อมโคก
ไม่ถือสิเลย
อ่า
เออ
ใส่รสดีแล้วก็ซอสบ่ ที่เดี๋ยวมืออื่น
โอ้ยแซ่บ
เฮ็ดบ่เป็นสิบ่ถ่ายคลิป
ซุปแป้งค่ะนาน้อย
เพราะมันมักแปลง
มีมากแป้งบอกซุปพอมันไม่ติดกระทะนะ
แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะ
โอ้ย
เบิ่งไปกินแล้วแซ่บ
ซื้อแม่เห็นนี่ต้องทันกินข้าวอยู่
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนยังไปซื้อก็ได้
เสียงอีหยัง เสียงยังแบบ
ฟางบอกงดน้ำงดน้ำชา
น้ำ ซื้อน้ำ
โอ้น้ำชาแล้วเหรอ
ไปซื้อก็ได้เปิดทานทอดอันนี้หรือกินก่อน
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
กินก่อนก็ได้
กินข้าวก่อนนะไหม
เนาะมันทอดหัวกุ้งแป๊บเดียว
เอออ่ะกินก่อนเลย
ค่ะ นี่เอาดูหน้าตาก่อน จะเอสับลายค่ะ
โอ้ พักกระถิน
ค่ะมากินข้าวกันเด้อ
สวัสดีครับมากินข้าวนะครับ
ค่ะมา แซ่บแซ่บ
กินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้มีป้าถอนแกงหน่อไม้มานะครับ
ค่ะเดี๋ยว มีแกงหน่อไม้ด้วยให้น้องเปิ้ลแกงให้
หน่อไม้สดๆเลย
แกงเรากินแล้วน้องบูมมันสิเย็นก่อน
ส้มตำ อ๋อครับงั้นผมขออนุญาตกินก่อนนะ
มันเย็นแล้วมันสิบ่แซ่บ
ขอบคุณป้าถอนที่อนุญาตให้เรากินก่อนค่ะ
ขอบคุณป้าถอนมากครับ
เฮ้ยซ้อนกลาง
ป้าถอนถ่ายคลิปไปก่อน
พอแล้ว
ค่ะ
พอแล้วป้าถอน
ไม่ค่อยหิวเลยนี่
เอาตำมังหุงเฮาบ่แบ่งเป็นสองลักบ่
บอกว่าอยู่แต่เขาสองตีบ
ตัดเสียงไป
บ่เฮ็ดสองจานบ่เฮ้ย
บูมป้อนลูกแน่
เฮ็ดในจาน
เอ๊ะสองจานเลยลูก
โอ้ยว่ะ
โอ้ซ่ามาอ้ำก่อนน้ำหมดเลยวันนี้คนเก่งครับ อันหนึ่งสอง
แมวไปเห็นพอได้ไหม
ลงคลิปเลยป้า
พ่อมันจะทำเนาะ
ค่ะมาค่ะ
ลงคลิปเลย
เนาะมา
มัน
สลามากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อมีพี่บุมน้อยมีครอบครัวน้องชมพู่นะคะ
อันนี้เหมือน
นี่ครบทีมกันเลยค่ะมากินนำกันค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ยูทูบเบอร์กินข้าวค่ะยูทูบเบอร์
มดพี่ขอไปมดขอกลางให้พ่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ